ใครไม่อยากจมูกโป๊ะต้องฟังทางนี้นะคะ เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนที่กำลังอยากจะทำจมูก ก็อยากให้จมูกตัวเองสวยออกมาเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะวันนี้นะคะป้อก็จะมาแนะนำวิธีการเสริมจมูกแบบใหม่ที่มีเพียงที่เดียวนะคะ นั่นก็คือโรงพยาบาล Edition ศัลยกรรมจมูกประเทศเกาหลีนะคะ โดยที่โรงพยาบาลนี้นะคะจะใช้ซิลิโคนที่ customize เป็นของเราเองมีเพียงชิ้นเดียวในโลกมาเสริมจมูกให้กับเรานะคะ โดยปกติแล้วนะคะ การเสริมจมูกโดยการใช้ซิลิโคนนะคะ คุณหมอก็จะใช้ซิลิโคนขนาดมาตรฐาน เอามาเหลาด้วยมือนะคะ ก่อนที่จะใส่ให้คนไข้ โดยการเหลาด้วยมือนะคะ ก็จะมีความผิดเพี้ยนและไม่แม่นยำได้นะคะ แต่วิธีที่ป้อกำลังจะพูดถึงนี้นะคะ จะเป็นซิลิโคนของเราเองโดยเฉพาะเลยค่ะ ที่ให้เข้ากับใบหน้าของเราละเอียดยิบเป็นแบบมิลลิเมตรเลย อยากจะได้สูง อยากจะได้สูงมากสูงน้อยแค่ไหนก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ วิธีนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ที่ไม่มีใครสามารถทำได้เลย โดยคุณหมอฮันนะคะ เจ้าของโรงพยาบาล Edition ศัลยกรรมเกาหลีนะคะ จะบินมาไทยในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ที่มาเช่ทองหล่อ มีค่าปรึกษา หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยที่ค่าปรึกษา หนึ่งพัน บาทเนี่ยสามารถนำมาใช้ทรีทเมนต์ที่คลินิกที่ทองหล่อได้ค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ ปกติคุณหมอคิวทองมาก นานๆถึงจะว่างบินมาไทยสักทีหนึ่ง โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยค่ะ อยากมีจมูกสวยเป๊ะเป็นธรรมชาติไม่มีโป๊ะ ต้องโรงพยาบาล Edition ศัลยกรรมจมูกประเทศเกาหลีเท่านั้นค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่บ้านเขียวเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย